สวัสดีครับผมกับรายการ
ทำอะไร
Spear ข่าวนะฮะ
นึกออก
เพราะว่าเพลงคนที่แสนดีแบบขำๆแบบมาฮานะไม่เอาแบบไม่เอาจริงจังนะฮะเหมือนคลิปที่แล้วนะเพลงอะไรนะเพลงคลิปที่แล้ว
โอเคเก็บไว้ ในใจเก็บไว้ในใจ
เป็นคนข้างๆอันนี้จะเป็นเพลงคนที่แสนดีนะฮะเราไม่เน้นจริงจังเราเน้นฮานะฮะ พร้อมมาแล้วยัง
มันหาตรงไหนวะ
เอาพร้อมยัง
ไอ้นี่มันไม่ได้หามันเข้าทรงนี่หวะ
เร็ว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 พร้อมยังพร้อมยัง อ่ะ หนึ่งสองสาม
เหมือนคนหลงตา ไม่เจอความรักฉันไม่เคยรู้อย่าเลย ฉันไม่ได้นั่งมองมือดูเฉยๆฉันไม่เคยไม่เคยเลย ไม่เคย เลย แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาในชีวิต เลยว่าเธอใช่เลยฉันก็เข้ามา ต่อไป
มากมา และเนื้อใคร
สิ่งยอมให้เธอ
ไม่ว่าจะอยู่แสนไกล
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
แม้ฉันจะรับได้หรือไม่
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
เพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีแสนดีคนที่แสนดีโอ้ย
จากเลวลาวอย่าง
อย่าเพิ่ง จากเลวร้าย เธอทำให้มี ให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป จากเลวร้า
จากเลวร้า
ย
ย ไว้
ให้ฉันได้รู้ค่ะ
จะ รู้ว่ามัน
ว่าหนึ่งในใจดวงนี้
ในดวงนี้จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ตลอดไป
โอ้ยงงกับเนื้อ